เฮ้ย ครับ ครับมองซ้ายมองขวา บันนี่กับชายเกิลยังไม่มานี่นา <laughs> ไม่บอกดีกว่าว่าฉันจะทำอะไรอ่ะ ติดตั้งติดตั้ง ครับ ตั้งให้ทั่วแมปไปเลย ฟับ โถส้วม traffic พวกนี้เนี่ย ฉันว่าวันนี้บันนี่กับชายเกิลคงวิ่งไปไม่ถึงหอคอยแน่นอน โอเค เฮึบ เฮึบเฮึบใช้โหมด God บินไปหอคอย โอเค บนนี้ฉันจะติดตั้ง ทางออกให้บันนี่กับชายเกิลไว้ละกัน ถ้ามาถึงตรงนี้ก็สามารถกลับบ้านได้อะนะ <laughs> แต่จะมาถึงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะสิ แต่ว่าโอเคติดตั้งให้ นี่แหละคือไอเทมลับที่จะพาบันนี่และชายเกิลกลับบ้าน โอเค งั้นฉัน กลับก่อนละกัน
โอ้ ร่วง เอ้ยรอบนี้ไม่ได้หล่นลงมาจากฟ้า
ว้า
เอ้า เอ้ย บันนี่เราออกมาจากประตูเดียวกันเลย อุ๊ปส์
โอ้
เอ้ย
หายไปแล้ว
หาย เอ้าแล้วเราจะกลับบ้านยังไงนะเมื่อกี้ มันต้องเป็นหนทางแห่งการกลับบ้านแน่ๆ
ปีน ออกไม่ได้แล้วทำไงดีฮะ
เอ้ยมันกลายเป็นผนังอิฐผนังปูนธรรมดา
แม่จ๋าพ่อจ๋าช่วยบันนี้ด้วย แล้วนี่คือมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยเจ้าประตูตรงนี้ตลอดเลยนะเนี่ย
โอ้แสดงว่าทุกทีที่เราออกมาได้คือเราออกผ่านประตูนั้นแน่เลยไอ้ส่วนตรงนี้เป็นประตูทรงสัตว์ประหลาดหรือเปล่า
โอ้ โอ้
ตกใจอะไร
ตกใจด้านหลัง
เจอ โอ้
หมอบก่อนอย่ากระตกกระตักทุกคนอยู่ในความสงบหมอบแก้ว
โอ้ เจอ
เดี๋ยวมันเห็นน่ะ เราไปสำรวจดูก่อน คือขั้นแรกของการอยู่รอดเนี่ยเราต้องสำรวจสิ่งรอบๆที่อยู่ตัวเรานะว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติไปบ้างเพื่อที่จะ ประเมินสถานการณ์หลังจากนั้นเราก็จะถอดบทเรียนในสิ่งที่เราเจอมาในอดีตแล้วเราก็หาทางออกที่ดีเข้าใจไหมแจ็คเกิล
เข้าใจแต่ตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้มันมากเลยนะ
ก็อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะ
เออถ้าเธอไม่เห็นมันแสดงว่ามันไม่เห็นเธอถูกหรือเปล่าที่เธอหันหลังเมื่อกี้
ไม่ต้องแอบอยู่แจ็คเกิลนี่มุมนี้มันไม่เห็นเนี่ยมาอยู่มุมมันนี่เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
มันไม่เห็นฉะนั้นเราก็จะเงื้อมองสักตัวหนึ่ง
ชึบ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  ชึบชึบ ชึบชึบ สอง
มันคือโถฉี่มีไฟ
มันก็แค่ไฟจราจรที่เป็นโถฉี่
มันคือ traffic spy
เอ๊ะมันเป็นสายลับ
ว่าแต่ มันอยู่กันหลายตัวเลยนะ
ชึบขยับขึ้นไปอีกโอ้
แล้วเราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
นั่นนะสิเยอะขนาดนี้แล้วเราจะพิชิตเขาวงกตนี้ได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
แสดงว่าพวกนี้คือโถฉี่ต้องคำสาป
อ๋อ เอ๊ะ
ฉะนั้นแล้ว บันนี่จะใช้
โอ้ยวันนี้เธอเยอะมากเฮ้ย
นึกว่าใช้ก็เหม็นสาบมากเลยเธอได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่าน่ะ
อาบสิใครไม่อาบกัน
บันนี่จะใช้ ไม้กายสิทธิ์กางเขนผนึกกำลังมัน นี่แน่
เว้ย ว้าว
ฟับ หายไปแล้วหนึ่ง <laughs> จัดการมันได้
เจ๋งแฮะว่าแต่เธอมีไม้กางเขนแบบนี้กี่อันน่ะ
มีหลายอันแต่ว่าให้เธอไม่ได้นะ
โอเค งั้น จัดการมัน
จัดการตัวไหนฉันก็เสียงดังอ่ะ
โอเคโอเคว้าว
โอ้นั่นไงมันตื่นแล้ว โว้
ตายตายตาย นี่นี่นี่ฉันว่า
นี่ชายเกิล
นี่ข้ามไปฝั่งน้ำข้ามไปฝั่งเกาะช่วย
วาย ไม่ข้ามไม่ข้ามมันนี่จะวิ่งเข้าเขาวงกตเลย
ช่วยโอ้โอ้ ช่วยโอ้ย
โอ้มันยิง RPG ใส่
โอ้ยมันจะข้ามมาได้มันกระโดดนะ
โอ้มันโดดมันตีมันดี้มันตีมันดี้
ว้าว
โอ้มันไล่มันไล่แล้วชายก็กระโดดเข้าเขาวงกตโอ้โดนกระแทกก้น
โอ้ ย มันอยู่ข้างบนด้วยด้วยลงมาแล้วลงมาแล้วอุ้ย
ช่วยรวย ช่วยรวย
ช่วยพวกเราด้วย แต่บันนี่มันลงมาข้างล่างไม่ได้น่ะ
หนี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 โอ้นั่นไงมันอยู่ข้างบนมันยังไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันไม่เห็นมันอยู่ข้างบนมันdogdayข้างบน
ตัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่
เออมันไม่เห็นนะชายเกิล
บันนี่เธอนำฉันเธอนำฉัน
มามามามันไม่เห็นไม่เห็น รอดรอดรอด
มันไม่เห็นเราเวลาเราอยู่ข้างล่าง
ถูกต้อง เชิบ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 เดินแบบดิจิตอล
ชึบ เดินแบบดิจิทัลคืออะไร
ก็คือหลบหลีกนะอ้าวมาผิดทางฉันก็ขอโทษ
ตัน น่ะโอ้ยตายเถอะแต่ยังดีนะที่เราวิ่งอยู่ข้างล่างแบบนี้มันก็เลยไม่เห็นเรา
ใช่มันหาเราไม่เจอหรอก <laughs> เอ๊ะ
<laughs> เราก็จะพิชิตเขาวงกตได้แต่ว่าทุกคนถ้าจะพิชิตได้ดีกว่านี้ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ยายเกิลด้วย
ว้าย ไหนบอกว่ามันไม่ลงมาข้างล่างไงชายเกิลนี่มันลงมาดักเลยนะเนี่ย
โอ้เฮ้
โอ้มันหลับอยู่ชายเกิล
ใช่มันหลับอยู่ตัวนี้แหละที่มันจัดการเรา
ผนึก
ลง <laughs> สำเร็จ
อุ้ยรอด ชุบอย่าเสียงดังใจก็
ฮะ
ไปเร็ว
ต้องเงียบไว้
เพิ่มเงียบ เงียบเชียบ เงียบแบบเงียบเชียบ เพิ่ม
ถึงเราจะยืนโจ่งแจ้งไปนิดแต่ว่า
แต่ว่าอะไร
มันยังหลับอยู่น่ะ มาเร็วมาเร็ว
โอ้ยฉันก็เธอไปไกลแล้วน่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
รอฉันด้วย
มามามาเฮ้ยเฮ้ย
ฮึบ
เราต้องรีบเข้าหอคอย
ฮึบถึงแล้ว ดูสิมันเดินกันวุ่นเลยนะฝั่งนู้นนะ
อ๋อเร็ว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 เข้าหอคอยกันดีกว่า เฮ้ย สะดวกอยู่ในหอคอยมันก็จะไม่เห็นเรา
ใช่ ปึ๊บ กันฮะ
โอเครีบขึ้นไปข้างบนกันเถอะ
รอด
<laughs> ในที่สุดเราก็พิชิตได้ เก่งสุดไรสุด
เราได้กลับบ้านแล้วแน่เลยบัดดี้รู้สึกได้เลยว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ ให้กลับบ้าน ไม่มีแฮะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยบันนี่
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมบัดดี้รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรกลับบ้านตรงนี้น่ะ
เอ๋ ไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเดียว
โอ้
โอ้
ฉันก็เธอเคาะจนมีอะไรออกมาน่ะ
พื้นแดง
ถอยมาสิ
โอ้
โอ้ กดปุ่ม
อะไรน่ะ ในนั้นมีอะไรวู้ไฟไฟไฟลุก
แล้วก็กดปุ่ม ว้าวสัมผัสได้เลยว่าจะได้กลับบ้านน่ะ
โอ้ นี่มันแท่น ฉันกำลังพยายามส่อง
กด
โอ้
โอ้
บันนี่
เอ๊ะอันนี้รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรอยู่บนหัว
มันออกมาจากกลุ่มที่เธอกด เย้
อ้าย โดนหลอกล่อล่อลวง
เราโดนหลอก ใครกันทำแบบนี้น่ะ
ก็มีแต่ด็อกเตอร์น่ะ
บันนี่เธอเยี่ยมมากเลยน่ะแผนของเธอในการจับพวกมันมาอยู่ในนี้น่ะ
บันนี่ต้องหลอกล่อมันมาน่ะชายเกิลต้องใช้พละกำลังแล้วก็ใช้ความคิดเยอะมากเลยถึงจะเอามันมาล้อมอยู่ในกรงแบบนี้ได้น่ะ มันผูกติดกับปุ่มนั้นบันนี่ก็เลยยกปุ่มนั้นจากหอคอยมาไว้ตรงนี้น่ะ
อ๋อมันอย่างนี้นี่เองที่แท้มันติดกับปุ่มนี้
ใช่เพราะว่าพอเรากดปุ่มแล้วมันจะออกมาน่ะ
โอ้ฉลาดมาก
ฉะนั้นแล้ววิธีการที่เราจะจัดการมันก็คือเราล้อมมันไว้อย่างนี้ให้มันวิ่งอยู่ภายใต้เขาวงกตตรงนี้
<laughs> เราต้องกักบริเวณมัน
ถูกต้อง <laughs> ท่านี้เราก็น่าจะปลอดภัยนะชายเกิล
ใช่ฉันว่าเรารอดแน่นอนดูจากตอนนี้แล้วน่ะ
มันกำลังงงงวยมันโดนปุ่มหลอกล่อน่ะ
เฮ้ย ฉันว่ามันต้องแบบ สับสนเหมือนกันแหละว่าเพราะตอนแรกมันเป็นผู้ล่าตอนนี้มันเป็นผู้ถูกล่าซะแล้ว
ถูกต้องดูสิฮะเดินไปก็ไม่ได้จะลงข้างล่างก็ไม่เชิง
<laughs> ติดติดเตี้ย
ว้าย
ว
ลืมไปว่ามันยังยิงระเบิดได้น่ะ
โอ้ยบันนี่เกือบรอดแล้วเชียวฉันว่าเธออยู่ไกลไปนะโอ้ยฉันลงมาอยู่ข้างล่างให้เดี๋ยวฉันหาร่างเธอแป๊บร่างเธออยู่ไหน โอ้ เฮ้ยวันนี้ฉันว่าอีกไม่นานมันต้องพังออกมาแน่ๆเลยนะ
โอ้บันนี่ฟื้นน็อกแล้วบันนี่ฟื้นน็อก
โอ้ย
ไม่ต้องกังวลชายเกิลบันนี่ฟื้นน็อกแล้ว
ปีนขึ้นออกมาอยู่ห่างๆโอ้
โอ้โห โดนอีกแล้ว
ฟื้นใหม่แล้วก็ไปอีกรอบ
มันน่ากลัวจริงๆเลยฉะนั้นแล้วเพื่อความท้าทายชายเกิล
โอ้ย ว้าวจะตายตายตายเพื่อความ
บันนี่ขอจัดการมันด้วยการ
ผนึกมันเหรอ
เปิดกรงแล้วก็เข้าไปกดปุ่มย่า
เย้ยบันนี่เธอสละชีพมา
บันนี่จะกดปุ่มแล้วนะ
ก
ตูด
ว้ายเอ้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 ย
เย้
โอ้เยี่ยมมาก
ในที่สุดเราก็รอด
ตายเรียบแต่ว่าไอ้ที่พา ตอนแรกที่เราคิดว่ามันจะพาเรากลับบ้าน มันก็พังไปด้วยเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
สรุป อดกลับบ้านไหมเนี่ย
น่าจะอดกลับบ้านนะโอ้ประตูกลับบ้าน
แสดงว่า โอ้
ตู้